ส่วนที่จังหวัดพะเยานี้นะครับมีสองหลานกับคุณยายนะครับก็เรียกได้ว่าทะเลาะกันรุนแรงถึงขนาดหลานเนี่ยใช้ปืนแก๊ปเนี่ยยิงคุณยายวัย แปดสิบเอ็ด ปีเสียชีวิตไปชมกันครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้รับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดพะเยาหลังรับแจ้งจึงรุดไปที่เกิดเหตุพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกู้ภัยสว่างจุดอำเภอปงนะครับและก็นายแพทย์ภัทรชนนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับร่วมกันชันสูตรพลิกศพ เหตุเนี่ยนะครับพบเป็นศพผู้หญิงนอนหงายเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านทราบชื่อนี่คือนางพาเข็มขาวอายุ แปดสิบเอ็ด ปีที่จังหวัดพะเยามือปืนนะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับคุณผู้ชมเป็นหลานแท้ๆนะครับชื่อคุณธีรพงษ์คงสถานอายุ ยี่สิบสาม ปี จากการสอบถามเนี่ยญาติผู้เสียชีวิตเล่าให้ฟังว่านายธีรพงษ์หลานชายเนี่ยชอบทะเลาะกับคุณยายพาเป็นประจำนะครับโดยนายธีรพงษ์เนี่ยเวลาทะเลาะกับยายเนี่ยชอบทำลายข้าวของภายในบ้าน สุดท้ายนะครับจึงได้ใช้อาวุธปืนแก๊ปยาวยิงผู้ตายหรือคุณยายจนเสียชีวิตภายในบ้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพะเยาจุดอำเภอปงจึงได้นำร่างคุณยายนี้นะครับไปชันสูตรที่โรงพยาบาลปงอีกครั้ง สำหรับในชุดสืบสวนเนี่ยได้มีการเก็บสอบสวนพยานหลักฐานพร้อมด้วยรวบรวมอาวุธปืนแก๊ปนะครับที่ได้ควบคุมและได้ควบคุมตัวนะครับนายธีรพงษ์เนี่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุในข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาตามกฎหมายต่อไป
WeRnews ข่าวในมือคุณ